สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการเก็บสกิลนะครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เป็นการเก็บสกิลแบบเร่งด่วนแล้วก็แบบลงทุนนะครับ โอเคครับ สิ่งที่มีนะครับก็จะเป็นนะครับ ดวงตาคูณห้าครับ แล้วก็คูณสี่นะครับ แล้วก็เพียรยาวิ่งเร็วนะครับ โอเคครับก่อนอื่นก็ปาร์ตี้นะครับ ปาร์ตี้นะครับ พอปาร์ตี้เสร็จแล้วก็กดนะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ Change to Fellowship นะครับ ก็จะเป็นการล็อกนะ เป็นการล็อกแบบว่าให้มันได้ค่าสูงสุด โอเคครับ ต่อไปก็จะไปรับ buff อลิซาเบธนะครับ นี่ครับ โอเคหมดเลยครับ รีโพด้วยครับ รีโพด้วย ต่อไปครับก็จะไปจุดที่ นี่ครับ ก็จะใช้สมุด warp ครับ ไปที่ hunter ครับ คือถ้าเกิดไม่กดอะไรเลยนะครับ ก็จะได้ตัวละ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็เฉลี่ยนะครับ ตัวละนะครับ ตัวละสาม สามแต้มไหมครับ สามแต้มเนาะ โอเคครับ ลองกด ลองกดดวงตาด้วยครับ ได้ตัวละ ห้าหมื่นนะครับ ห้าหมื่น ก็ได้ตัวละประมาณหก ห้าถึงหกนะครับ ห้าถึงหก โอเคครับ เริ่มกดนะครับ เริ่มกด ผมก็จะเริ่มกดคูณสี่นะครับ สองแสน ประมาณ ยี่สิบสองหลังนะครับ ลองกดเพียนครับ มันจะ มันจะขึ้นใช่ไหม คือตอนนี้ไม่ คือกดเพียนมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นแค่นี้ครับ ก็ตัวละยี่สิบสองแต้มเนาะ โอเค ผมก็จะกดยาวิ่งเร็วเนาะ แล้วก็รีโพครับ เพราะว่าตีเร็วเนาะ เพราะ เพราะว่าต้องการแบบเร่งด่วนนะครับ ตัวละสองแสนแต้มนะครับ หินสูงตก เก็บดีไหมเนี่ย ก็แป๊บๆได้มาสี่ร้อยแล้วนะครับ ผมขอคำนวณแป๊บหนึ่งครับ ผมเตรียมมาประมาณ สามพันแปดร้อย เนาะ ลอง สามพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับ คูณ ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะจบที่ประมาณ แปดหมื่น เพราะว่าก็ตรงตามเป้าพอดีเป๊ะนะครับ อันนี้เป็นการกดครั้งแรกนะครับ คือปกตินะผมจะไม่กดคูณอะไรเลย ผมก็จะแบบฟรีๆนะครับ เก็บสกิลเนาะ อันนี้ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ยายายา โอ้ ตีผิดตัวซะงั้น คือห้ามตีผิดตัวนะครับ เพราะว่าคือต้องตีแค่ตัวเดียวนะครับ ตีแค่ตัวโกเดสตัวเดียว ผ่านไปสามนาทีได้มาประมาณ หนึ่งพัน ก็คือมันขึ้นนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะตีมอนได้เร็วหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเราเคลียร์มอนเร็วมันก็จะง่ายนะครับ ตามเลยวะ ตามเกิน ขอแนะนำนะครับว่าเวลาเก็บแบบนี้ครับแนะนำให้ใช้อาวุธบวกสิบห้านะครับอย่างเช่นใช่ไหมครับ เป็นบวกสิบห้าแล้วก็ลงธาตุนะครับมันจะ สะดวกกว่าถ้าเกิดจะเอาเต็มถ้าเกิดเราจะกดจริงๆนะครับ หรือทางเลือกคือ อีกทางหนึ่งคือต้องกดเกรดเอาครับกดเกรดตัวนี้แต่ว่าสำหรับผมเนาะสำหรับผมก็จะแบบแบบนี้มันจะสะดวกกว่าครับแบบเราก็ตีอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปกังวลกับเกรดเราแค่โฟกัสที่ monster อย่างเดียวเลยครับ ผ่านไปแล้วนะครับ เก้านาทีครับ เก้านาทีนะครับ ได้มา ประมาณ หกพัน แต้มนะครับ แป๊บๆนะครับ แป๊บๆก็จะเป็นหมื่นสองครับแต้ม skill เป้าหมายก็คือ แปดหมื่น นะครับ แล้วก็นะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอเป็นคอนเทนต์นี้นะครับ แล้วก็นะครับ <coughs> ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ ให้ตัวมารีวิวนะครับแล้วก็ให้ของมารีวิวนะครับ เพราะว่า ก็ขอบคุณสำหรับสนับสนุนช่องนะครับขอบคุณครับ หวังว่าจะไปสู่เจ็ดร้อยซับภายในไม่กี่วันนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ โอเคครับก็ได้มาหมื่นแต้มแล้วนะครับ ก็ตกเฉลี่ยไปประมาณ ห้าร้อยก้อนนะครับห้าร้อยกว่าก้อนประมาณได้ได้หมื่นแต้มนะครับ ถ้าเกิดใครจะเอาหมื่นแต้มเนี่ยต้องเตรียมมาห้าร้อยก้อนนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดจะเอาสักสองหมื่นแต้มก็เตรียมมาสักพันก้อนครับ ก็ประมาณสิบห้านาทีครับ สิบห้านาทีต่อหมื่นครับ ก็โอเคครับตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่หนึ่งนาทีนะครับ มาดูว่าตอนจบจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ ห้าสิบวินะครับ มาดูว่าตอนจบ จะได้ กี่ skill นะครับลองดูครับ ตอนนี้ก็ สี่หมื่นสามพัน นะครับ อีกห้าวิครับหมดละ โอเคครับก็ หมดพอดีนะครับ โอเคครับหมดแล้วครับ ก็เห็นไหมครับ ตอนแรก หกพัน เนาะ หกพัน แต้มนะครับ ประมาณเนาะ ก็เป็น สี่หมื่นสี่พัน ครับ ก็ตกประมาณชั่วโมงละ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ประมาณนั้นครับ ถ้าเกิด ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปการเก็บสกิลแบบเร่งด่วนนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย